จังหวัดอุตรดิตถ์อุดมไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวมากมาย โดยมีทั้งวัดวาอาราม ป่าเขาลำเนาไพร รวมถึงสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ผมจึงได้รวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวมาแนะนำจำนวน สิบ แห่งด้วยกัน ไปพบกันเลยครับ กับแนะนำสิบที่เที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่ง อนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก ถือเป็นสถานที่แห่งแรกที่ต้องมาเมื่อมาเยือนจังหวัดอุตรดิตถ์ นั่นคือการมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด อนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ สร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติประวัติในความกล้าหาญ รักชาติ และเสียสละของสุดยอดนักรบแห่งเมืองพิชัย นอกจากนี้ ใกล้ๆกันยังมีพิพิธภัณฑ์ดาบเหล็กน้ำพี้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกให้ได้ชมกันอีกด้วย สอง เมืองลับแล เมืองลับแลปัจจุบันเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุตรดิตถ์ ตามตำนานเล่าว่าเป็นเมืองแห่งสัจจะห้ามพูดโกหก สามารถเข้าไปทำความรู้จักเมืองท่องเที่ยวแห่งนี้ได้ที่พิพิธภัณฑ์เมืองลับแล ที่มีทั้งภาษาลับแล อาหารลับแลท้องถิ่น และความเชื่อของคนลับแล มีอนุสาวรีย์พระศรีพนมมาศคนดีแห่งเมืองลับแล รวมถึงอนุสาวรีย์เจ้าฟ้าห้ามกุมาร ผู้เป็นปฐมกษัตริย์แห่งนครลับแล มีทุเรียนสายพันธุ์ท้องถิ่นคือหลงลับแลกับหลินลับแล ที่จะให้ทานกันในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนสิงหาคมของทุกปี สาม เขื่อนสิริกิติ์ เป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สร้างกั้นแม่น้ำน่าน เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าแหล่งใหญ่อีกแห่งของประเทศ ภายในอุดมไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่ง นอกจากบริเวณสันเขื่อนที่มีทัศนียภาพที่สวยงามแล้ว ยังมีสะพานแขวนที่ทอดยาวข้ามผ่านแม่น้ำน่าน มีวิวที่สวยงามมาก นอกจากนี้ยังมีอุโมงค์ต้นไผ่ให้ถ่ายรูปได้อย่างสวยงามอีกด้วย สี่ อุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่ เป็นการผนวกกันของสองเขตอนุรักษ์ผืนป่า คือวนอุทยานต้นสักใหญ่ กับอุทยานแห่งชาติคลองตอน มาเป็นอุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่ โดยมีต้นสักที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มีอายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี สมเด็จพระเทพได้พระราชทานนามว่าต้นมเหสัก เป็นแลนด์มาร์คสำคัญประจำอุทยาน นอกจากนี้ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติระยะทางยาว สามจุดเจ็ด กิโลเมตร ผ่านจุดสื่อความหมายทั้งหมด ยี่สิบ สถานี ให้นักเดินป่าได้เดินกันอีกด้วย ห้า สถานีรถไฟศิลาอาสน์ ถือเป็นหนึ่งในสถานีรถไฟสุดคลาสสิกของประเทศไทย เป็นย่านสถานีรถไฟที่สำคัญของภาคเหนือ และเป็นศูนย์คอนเทนเนอร์ของรถไฟสายเหนือ โดยมีระยะทางห่างจากกรุงเทพมหานคร สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร มีรถหัวจักรไอน้ำที่ปลดระวางแล้วกว่า หกสิบ ปี มาจัดแสดงให้ชมกัน ห่างไปเพียง สอง กิโลเมตร เป็นสถานีรถไฟอุตรดิตถ์ที่มีความคลาสสิกเฉกเช่นเดียวกัน หก พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านบ่อเหล็กน้ำพี้ เป็นสถานที่รวบรวมหลักฐานของรายละเอียดต่างๆของเหล็กน้ำพี้ ที่ถือเป็นจุดขุดแร่เหล็กคุณภาพ เพื่อนำไปใช้สร้างพระแสงดาบ ถวายพระมหากษัตริย์ โดยจะมีบ่อใหญ่ๆอยู่ด้วยกันสองบ่อคือ บ่อพระขัน กับบ่อพระแสง นอกจากนี้ยังมีขั้นตอนต่างๆอย่างละเอียด ตั้งแต่การขุดแร่เหล็กน้ำพี้ ไปจนถึงการตีดาบ โดยมีศาลเจ้าพ่อบ่อเหล็กน้ำพี้ให้ได้เคารพสักการะ เจ็ด บ้านเกิดพระยาพิชัยดาบหัก เป็นการจำลองบ้านเกิดของพระยาพิชัย สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ลักษณะเป็นเรือนไทยโบราณ ภายในมีการจัดแสดงชีวประวัติของพระยาพิชัยดาบหัก จำลองห้องต่างๆภายในบ้าน มีรูปทายาทของพระยาพิชัยที่สืบทอดมามากกว่า สิบสอง ชั่วอายุคน ใกล้ๆกัน มีอนุสาวรีย์พระยาพิชัย ทรงประทับนั่งอย่างสง่างาม ด้านหลังมีพระปรางที่ภายในบรรจุอัฐิของพระยาพิชัย แปด วัดพระแท่นศิลาอาสน์ ถือเป็นวัดประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นที่ประดิษฐานของศาลหลักเมือง ภายในวิหารประดิษฐานพระแท่นศิลาอาสน์ เป็นแท่นหินประทับนั่งของพระพุทธเจ้า ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเสด็จมานมัสการเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง นอกจากนี้ยังต้องห้ามพลาดมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น บนชั้นสอง รวบรวมข้าวของเครื่องใช้โบราณหายากมากมาย ส่วนชั้นที่หนึ่ง อุดมไปด้วยภาพวาดงานศิลป์ที่มีศิลปินนาม ดอกเตอร์พระครูพุทธมัญจารักษ์ ท่านรองเจ้าอาวาสวัดพระแท่นศิลาอาสน์นี่เอง นอกจากนี้ยังมีรถแต่งดัดแปลงสุดแนว ถือเป็นศาสนสถานยานยนต์เคลื่อนที่คันเดียวในโลกอีกด้วย เก้า อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน เป็นหนึ่งในสามของอุทยานแห่งชาติในจังหวัดอุตรดิตถ์ มีพื้นที่ครอบคลุมส่วนหนึ่งของอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์ มีไฮไลท์คือการมานอนค้างริมอ่างเก็บน้ำ โดยเฉพาะลานกางเต็นท์ทะเลสาบสุริยันจันทรา นอกจากจะได้ยลทัศนียภาพที่สุดสวยงามของอ่างเก็บน้ำแล้ว บริเวณนี้ยังมีชุมชนเรือนแพ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่เดิมก่อนการสร้างเขื่อน โดยไม่ย้ายถิ่นฐานไปไหน และปรับตัวหาเลี้ยงชีพด้วยการประมง พิเศษสุดคือการชมแสงแรกแห่งวันในยามเช้า ที่ดวงอาทิตย์จะค่อยๆโผล่พ้นขอบเขา พร้อมแสงสะท้อนน้ำที่สวยงาม สิบ อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว ปิดท้ายด้วยโปรแกรมสำหรับขาลุยโดยเฉพาะ นั่นคือการเดินป่าพิชิตลานสนภูสอยดาวในช่วงฤดูฝน เพื่อไปชมทุ่งดอกหงอนนาคในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน โดยมีระยะทาง หกจุดห้า กิโลเมตรเป็นเป้าหมาย เมื่อพิชิตลานสนแล้วยังได้เที่ยวน้ำตกสายทิพย์ รวมถึงหลักหมุดรอยต่อแผ่นดินแบ่งเขตไทยลาวอีกด้วย ขากลับลงไปสดชื่นกับน้ำตกภูสอยดาวเป็นการปิดทริปทราบกันไปแล้วสำหรับแนะนำสิบที่เที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะเลยครับ แล้วจะมาแนะนำกันอีกในโอกาสต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ